สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้แต่ไมโครเนี่ยค่ะจะแกะออกแล้ว นี่นะ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เห็นไหมคะ เฉพาะเซเว่น เฉพาะเซเว่นคงจะเห็นกันดีเพราะกล้องไม่ค่อยชัดกล้องแบบมัวมัวเม็ดๆไม่ค่อยชัดเหมือนกัน ค่ะแล้วก็เราก็จะกินอะไรแต่ว่าดูสนุกสนุกไงไม่รู้ก็ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้ดูกันว่า มันมี step ยังไงการทำยังไงแล้วก็ทำไม่ยากนะคะแล้วดูตามข้างหลังได้เลยก็ข้างหลังเขาก็จะมีวิธีบอกอยู่นะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าที่เจาะรูเหมือนใส่ตรงนี้เวลาเราทำงั้นเราไปเริ่มแกะกันเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราเอา อันนี้ออกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆท็อปปิ้งนะคะแบบเวลาเราใส่ไอศครีมแล้วเราก็โรยนะเป็นแบบนี้นะ ผลไม้เคยกินแล้วแหละจะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็เป็นโคนค่ะโคนน่าจะประมาณเขาจะมีอยู่บอกนะคะ คนมีประมาณ4นะคนมีประมาณ4เนาะแล้วก็มีเนี่ยมีพวกแบบ ไอศครีมอ่ะมันจะเป็นแบบอ่ะอันนี้รสนมเคย กินเคย คืออันเนี้ยถามจริงก็คือแบบเคย ก็คือเคยกินแล้วนะอันเนี้ยเหมือน สีฟ้าเนี่ยค่ะเหมือน ไอศครีมที่มากที่สุดไอศครีมพวกรสวานิลาอะไรมานี้งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนแรกตอนแรกนะคะเราก็ต้องเอาตรงนี้นะคะวางไว้ชึบเดี๋ยวขยับกล้องก่อนชาร์จแบตอยู่ ค่ะเราก็วางไว้นะคะนี่เห็นไหม อ่ะน่าจะไม่เห็นเนาะวางไว้อยู่นะคะแล้วเราก็เริ่มแกะกันเลยจะใช้กรรไกรหรือใช้มือก็ได้แต่ว่าเราจะใช้กรรไกรนะคะเพื่อความสะดวกสบายนะ เราก็จะใช้แล้วก็ออกมาเลยอันที่หนึ่งโอ้ยอัน ที่สองหลุด ค่ะแล้วก็ อันดับที่สองนะคะเราก็จะมีนี่ค่ะก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าช็อกโกแลตเขาจะเอามาให้สองอันนะ ก่อนแรกเราก็ถ้าเกิดเราได้แบบอยากเป็นแบบสองสีแบบปืดปืดปืดเหมือน เคยเป็นมาก็ทำนะจะเอาสีเดียวก่อนจะได้ประหยัด เพราะว่ารักสีชมพูกับสีนี้มากค่ะแล้วก็ตัด ไปเลยนะคะแล้วเราก็หรือว่าเราเหมือนเราจะใส่ไส้ในแล้วก็ทำนี่แล้วก็ใส่ไส้อีกก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเราก็บีบไปก่อนเลยชึบ เยิ้มเลยอ่ะ โอ้แต่มันหมดเร็วนะเพราะหลอดมันแค่นิดเดียว แต่ว่าเราต้องโอ้โห แบบเหมือนกับว่าแบบ ถ้าใครลองทำแล้วแบบจะรู้ว่าแบบ ถ้าเราจะเอาเหมือนพวกแบบนี้มันยากเป็นเรื่องที่ยากมาก นะถ้าใครเคยทำมันจะเข้าใจ ค่ะแล้วเราก็ใส่ท็อปปิ้ง หรือบางคนเนี่ยก็แบบเอาท็อปปิ้งมากินเล่นก็ได้นะ เพราะว่าแบบ ท็อปปิ้งก็คือเขาไม่ห้ามมันจะเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ นี่แล้วเราก็ได้แล้วอันหนึ่งเย้แบบนี้ นะคะ แล้วก็ทำยังไงต่อคะก็ เราก็จะมีที่วางนะคะ ที่วาง2อันแต่มันต้อง4อันเนาะก็วางไว้ นะคะนี่ก็ไม่ว่ากัน ค่ะ แล้วก็มาอันที่2อันที่หล่นเมื่อกี้นะคะ สะอาดนะคะ ค่ะแล้วก็บีบของเก่าก่อนนะคะ เพราะว่าตาม step แล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่เนี่ยนะคะ ไม่ได้ <laughs> ค่ะแล้วเราก็ เอาอันใหม่ ช็อกโกแลตมี2อันนะ ติด นี่ อันนี้ บอกนะว่าถ้าสมมติว่าเหมือนถ้าเกิดอันไหนแข็งอาจจะบอกว่า สุดๆถ้าอันไหนแข็งอะแสดงว่ามันจะเยอะนะ นี่ แล้วก็เกลี่ยๆก่อนไหม เกลี่ย มาก็กินค่ะ ค่ะแล้วก็โรยท็อปปิ้งก็ได้ นี่เราท็อปปิ้งนิดหน่อยก็ได้นะคะก็ไม่มีใครว่าที่วางเราจะเป็นทิกเกอร์นะคะว้าย หลด โอ้ยเลอะเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ผิดพลาดน้อยนะคะ ก็ถือไว้ก่อน หรือเราจะกินเลยกินเลยจะดูว่ามันอร่อยแค่ไหน มันจะเหมือนว่าแบบ ซอสช็อกโกแลตอะค่ะแล้วก็แบบ ท็อปปิ้งมันจะแบบกลิ่นผลไม้มันจะเปรี้ยวหน่อยอร่อยมาก นะคะ แต่ถ้ากินท็อปปิ้งเยอะๆอะเหมือนเราใส่ ท็อปปิ้งก่อนแล้วก็ค่อยใส่นี่แล้วก็มาใส่ท็อปปิ้งนี้มันจะแบบ เฮ้ย กินไม่ลงเลยจริงๆเคยทำแล้ว ถ้าเป็นของกินนี่เอาไงพวกนี้คือไม่ได้ อันต่อไปเริ่มเลย นะคะ ใช้เป็นสีชมพูก็แล้วกัน อันสุดท้ายก็เป็นสีขาวก็แล้วกัน นี่มันจะเป็นนมอะค่ะ เพื่อนมันจะเป็นนมอะ อร่อย โปโลท็อปปี้ เดี๋ยว จะให้ดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวตั้งจากช็อกโกแลตหน่อยนะคะ ค่ะก็อันสุดท้ายนะคะ ก็เพื่อความประหยัดของนม นะคะ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ ใส่ใหม่อ่ะ ค่ะแล้วก็ บีบเลยนี่ชอบมากแบบ ก็คือเป็นไอดอลเลยก็คือถ้าเป็นดารานี่ถ้าเห็นนี่ ถ่ายรูป สักประมาณหนึ่ง ดู ขอ เจอเขาเนี่ยขอ นะคะแล้วก็รวบรวมอันนี้ก็เก็บไว้กินเล่นก็ได้นะอันนี้ ก็ไม่ว่ากันนะก็จะเก็บไว้กินเล่นนะคะก็ทิ้งไปเสียของ15 บาท15 บาท ทิ้งไปเสียของเนาะ